เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง กรรมฐานทำให้จิตเพี้ยน มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือ ตามรอยครู หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ โดยคุณพรสิทธิ์อุดมศิลป์จินดา และคุณเมธาพรพิพัฒน์ไพศาล ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ที่จริงแล้ว การทำกรรมฐาน ไม่ได้เป็นสาเหตุของการเกิดโรคจิตแต่ประการใด การที่คนทั่วไป นั่งวิปัสสนากลับมาแล้ว เกิดอาการทางจิต ที่คนอื่นมองว่าเพี้ยน หรือเป็นโรคประสาท เป็นเพราะทำไม่ถูกวิธี ท่านได้กล่าวว่า คนที่ทำกรรมฐานแล้วผิดปกติ มีไม่มากนัก แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากก็คือ ปัจจุบัน มีสำนักสอนการปฏิบัติเกิดขึ้นมากมาย ทำให้คนมองว่า เป็นแฟชั่นการปฏิบัติธรรม จึงอยากลองเข้าไปปฏิบัติตามคนอื่นดูบ้าง ซึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้คนมุ่งไปปฏิบัติ มาจากความทุกข์ ความผิดหวังในชีวิต จึงต้องการที่พึ่งทางใจ แสดงว่าคนที่เพียร หลังจากทำกรรมฐานแล้วนั้น ส่วนใหญ่มีความอ่อนแอทางจิตใจอยู่ก่อนแล้ว และเมื่อเดินในแนวทางที่บิดเบือนไป เช่นอ่านตำราแล้วนำไปตีความเอง หรือคิดค้นวิธีปฏิบัติเอง หรือไปในสำนักกรรมฐาน ซึ่งบางแห่งเลือกใช้วิธีฝึกแบบประหลาดพิสดาร เพื่อสร้างความขลัง ทำให้คนที่ไปฝึกเกิดอาการเครียด ความกลัว จนเกิดเป็นอาการเพี้ยนตามมา อาการเพี้ยนนี้ ไม่ใช่เพิ่งเกิดในสมัยปัจจุบัน หากแต่ในครั้งพุทธกาล ก็มีหลักฐานในพระไตรปิฎกว่า สมัยหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนกรรมฐานข้อที่ว่าด้วยการให้พิจารณาร่างกาย ดุจซากศพแก่พระภิกษุ หลังจากนั้น พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าผาสุกวิหารธรรม คือทรงพักผ่อนส่วนพระองค์เป็นเวลา15 วัน ในระหว่างนี้ จะไม่เสด็จออกบิณฑบาต มีแต่พระภิกษุผู้ทำหน้าที่คอยอุปถากอยู่ ทรงไม่รับแขก และงดการแสดงธรรม พระภิกษุที่ได้ฟังพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอสุภกรรมฐาน ได้นำคำสอนไปปฏิบัติ โดยไม่มีครูอาจารย์คอยควบคุมอย่างใกล้ชิด ก็เกิดอาการวิปริต เห็นร่างกายเป็นซากศพ เป็นที่น่าขยะแขยง เป็นทุกข์ จึงจ้างวานคนอื่นให้ฆ่าตัวเองบ้าง ลงมือฆ่ากันเองบ้าง เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องเข้า จึงทรงสอนให้ภิกษุที่เหลือ พิจารณากรรมฐานในแนวอื่น การปฏิบัติกรรมฐานจำเป็นต้องมีครูอาจารย์คอยดูแล และแนะนำว่า ภาพที่เห็นและความคิดที่เกิดขึ้น ในขณะที่เจริญกรรมฐาน หรือเวลานั่งกรรมฐาน ตลอดจนอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในระหว่างนั้นมีความหมายอย่างไร และควรวางอารมณ์ต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไร มิฉะนั้น ผู้ทำกรรมฐานอาจเกิดความเห็นผิด แล้วอาการอาจรุนแรงจนควบคุมไม่ได้ กลายเป็นคนวิกลจริตไปก็มี ผู้ปฏิบัติจึงควรเริ่มต้นศึกษาพุทธศาสนาด้วยการศึกษาหาความรู้ ทำความเข้าใจในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เข้าใจก่อนที่จะลงมือนั่งสมาธิเจริญภาวนา เพราะการทำที่เป็นมิจฉาสมาธิก็มี ไม่ใช่จะเป็นสัมมาสมาธิเสียทั้งหมด ฉะนั้น ผู้ปฏิบัติที่มักจะมีนิมิตภาวนา ไม่ว่าจะเป็นนิมิตประเภทภาพ เสียง กลิ่น หรือสิ่งอื่นใดก็ตาม หลวงปู่ท่านให้หลักปฏิบัติต่อนิมิตโดย ไม่ให้เชื่อ หรือไม่เชื่อนิมิตทันทีที่นิมิตเกิดขึ้น ให้รับรู้ไว้ ค่อยๆนำมาพิจารณาก่อน และสอนให้เชื่อ หรือปฏิเสธก็ต่อเมื่อความจริงปรากฏขึ้นเท่านั้น พิพิธภัณฑ์ baanboon บวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370